The Stockholm lights, the Stockholm lights.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คอ่า Iconic Moment ของยูเวนตุสแล้วก็แพ็ค Worldwide นะครับสองแพ็คมาดูกันว่าจะได้ตัวดีๆ หรือจะจะได้เกลือนะครับวันนี้ ไปดูที่แพ็คกันเลยครับผม นี่นะครับสามตัวบนใครก็ได้นะครับ Iconic ใครออกก็ได้สำหรับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ แต่ขอแค่ออกก็พอ นี่นะครับ มีเดลเปโลเนตเวดแล้วก็เปโลนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือนะครับ บอลนำค่อนข้างจะน้อยนะมาเริ่มกันเลยนะครับ แพ็คแรก มา อือหือ ยังไม่ออกนะครับ เบลเยียมปะเนี่ยตรงนี้ โอ้โห ใครไม่รู้นะครับ มาเริ่มแพ็คที่สองกันเลยครับ มา อือหือ แต่ยังไม่ออกนะครับตำนาน อังกฤษ อือหือ ของอาร์เซนอลใครอ่ะ อ๋อ อะไรนะ มันชื่ออะไรสักอย่างผมลืม มาร์ติเนลลี่นะ มาเริ่มต่อกันเลยครับผม รัวๆเลย เพื่อที่จะได้เป็นการไม่เสียเวลา อือหือ แต่ยังนะครับ อิตาลี เฮ้ย บอลนำ เบอร์สิบ โอ้ ดิเบล่านะครับ มาแล้วก็ถือว่าบอลดำออก แต่ไม่รู้ว่าตำนานจะออกไหม ก็ต้องมารอดูกันเรื่อยๆ ต่อเลยครับ โอ้ อิตาลีอีกแล้ว เอาก็อิตาลีอยู่แล้วเนาะ ยูเวนตุส เบอร์สี่สิบสี่ ของยูเวนตุส ยูเวนตุสนะครับ นี่ผมไม่รู้จักนะตัวคนนี้ มาต่อกันเลย รัวๆเลยนะครับ อือหือ โอ้ย <laughs> ยังไม่ออกเลย เริ่มตื่นเต้นแล้ว ว่ามันจะออกไหม บอลดำ เบอร์สิบเก้า กองหลังนะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ นึกออกแล้ว อะไร โบนุชี่เปล่า เออ ใช่จริงด้วย มาต่อกันเลยครับ ต่อเลย ต่อเลย เราเรื่อยๆ ออกไหม อือหือ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ออก ฝรั่งก็อังกฤษ บอลทอง โอ้โห เปเป้ครับ เบอร์สิบเก้า จำได้ แพ็คที่แล้วก็เพิ่งเปิดได้ อ๋อ ขอออก ขอออกไปแป๊บนึง ทำ มันไม่มาสักทีอ่ะ เข้า ออกแล้วเข้าใหม่ มาเปิดบอลทองนี้เล่น เป็นเคล็ดนะครับ เผื่อแบบ ไปเปิดแล้วตำนานจะออก มา อืม ออกเถอะเดลเวโล มา อือหือ ยังไม่ออกนะครับ เหรียญก็จะหมดแล้ว อังกฤษอีกแล้ว โห อาร์เซนอลอีกแล้วด้วย เบอร์เก้า ลากาเซตนะครับ ตัวนี้ ตำนานไม่ออกเลยอ่ะ ต่อเลยครับ มา โอ้โห ท้อของจริงแล้วตอนนี้ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเลยออกแต่ต้น อือหือ ใครเนี่ยไม่รู้จักเลย อาหรับเหรอ อาร์เอ็ม เปิดบอลในนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน ทำหาไปทั่วครับตอนนี้ ตำนานไม่ออกสักที มาต่อเลย โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะครับ เยอรมันแน่นอน ธงแบบนี้ โอ้โห อาราบานะครับ <laughs> คลิปที่แล้วก็ได้อาราบา คลิปนี้ก็ได้อาราบา มาต่อกันเลยครับ เอารัวๆเลยมา โอ้โห ก็ยังไม่มานะครับ ตำนาน ลีกเยอรมันอีกแล้ว โอ้โห ใครไม่รู้ ซิลเวอร์ ไม่น่าใช่ลีกเยอรมันนะ โอลิมเปียกอส ใช่ไหม อ๋อ ขอออกอีกรอบ เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะครับ หลังจากที่กดไปแล้วรัวๆมันไม่ออกสักที มา เอาอีก อันนี้สคริปต์นะครับ มาต่อเลย ต่อเลย โอ้โห ยังไม่ออกอีก โอ้โห เครียดแล้วนะเนี่ย ฝรั่งเศสครับ โอ้โห ซิลเวอร์ ขอตำนานอย่างน้อยตำนานไม่ออกก็ขอบอลดำเถอะ มาต่อกันเลย แพ็คต่อไปครับ ปึ๊บ มาออกไหม โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะครับ เหมือนเดิมเลย อิตาลี อือหือ เบอร์สิบสี่ของยูเวนตุสนะครับ อันนี้น่าจะดาวรุ่งนะตัวนี้ ไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งท้อ กดต่อ เรื่อยๆ มา อือหือ <laughs> ก็ยังไม่ออกอีกนะครับ โอ้โห โคนามิช่าง ยังไม่ออกสักที จะออกไหมเนาะ คือถ้าเปิดแล้วจนเหลือสามร้อยเหรียญแล้วยังไม่ออก ก็จะไปเปิดแพ็ค Worldwide นะครับ ก่อนเปิดแพ็คต่อไปมาดูอีกรอบดีกว่า ออกสักทีเถอะตำนานเหลือไม่กี่เหรียญแล้วเนี่ย เหลือสี่ร้อยเหรียญเนี่ย มา ออกให้สักทีเถอะ มา โอ้โห ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เกลือ อิตาลี ยี่สิบแปด ของยูเวนตุสนะครับ โอ้โห ไม่คิดจะออกเลยว่ะ ใครเนี่ย มาครับข้ามเลย เลื่อนๆมั่วๆแบบนี้แล้วก็เปิดมา เอ๊ะ มันไม่ออกให้เลยอ่ะทุกคน โอ้โห มาต่อกันเลย เลื่อนมาต่อกันเลยดีกว่า มา อือหือ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ดวงดีเหมือนเดิม ดวงไม่ดีเลยครับ <laughs> ดวงไม่ดีเหมือนเดิมเลย ใครก็ไม่รู้เนี่ย เหลือสี่ร้อยเหรียญแล้ว แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ มาเปิดบอลทองก่อนมา ข้ามรัวๆเลยจ้า ทำเคล็ดเล่นๆไปก่อนมา เหรียญสุดท้ายแล้ว โอ้โห ยังไม่ออกให้อีก จบแล้วครับ วันนี้จบแล้ว เกลือเต็มบ้านแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เซ็งเลย เราก็จะมาเปิดแพ็ค อีก อีกสามร้อยเหรียญที่เหลือนะครับ แพ็ค Worldwide มาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ ท้อจาก Iconic มา <laughs> ไม่รู้ว่าแพ็คนี้จะเกลืออีกไหม ฮาซาเดยอง อาราบา โกรคาโด แล้วนี่ใครไม่รู้นะครับ ตัวที่ห้า ฟิลิป ที่เหลือก็ใครไม่รู้นะครับ มาเปิดแพ็คแรกกันเลยดีกว่า มา ขอตัวดีๆสักอันเถอะมา อิตาลีใครวะ โอ้โห เกลือลามถึงแพ็คนี้เลยครับ คำเกลือ คำว่าเกลือนี่ลามมาถึงแพ็คนี้เลย อือหือ บูชา โอ้โห มาอีกสองตัวครับ ท้อแล้วนะครับ ใคร ใคร คำแห้งๆ คำแห้งๆแล้วตอนนี้ อังกฤษ โอ้โห นี่โป๊ปแน่นอนเลยครับ ใช่แน่นอน แต่ แปดสิบหก ผมจำได้ ก็สำหรับผมมันก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ มาแพ็คสุดท้าย ขอเดยองเถอะ ฮาซาก็ได้ มา โอ้โห เยอรมันเนาะ ดีเยอรมัน ใครวะ โอ้โห อาราบา ได้อาราบาอีกแล้วนะครับ ไอตอนเปิดแพ็คเนี่ย Iconic ก็ได้อาราบานะครับ อันนี้ก็ได้อาราบา คลิปที่แล้วก็ได้อาราบา อาราบาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เกลือทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ คลิปวันนี้ก็ จบแล้วกันไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ คนที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Stockholm lights, the Stockholm lights.